มาอีกทีพาเพื่อนมาด้วยเลย
พาเพื่อนมาด้วยครับผม
คือจะให้เขามาแทนคุณแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบเล่นมุกนี้บ่อยนี่คิดอยู่ในใจลึกๆเนาะ
เปล่าไม่ได้นึกยังไงครับ
นี่คือพี่ต้นครับดุสิตเสมาเงินนะครับผม
สวัสดีครับคุณดุสิตเสมาเงินนะครับ
ครับก็เป็นเพื่อนร่วมทางของผม
เป็น
ของการเดินทางที่ก่อนหน้านี้ได้ไปมาแล้วอยากเอารูปถ่ายสวยๆ
อ๋อ
มานำเสนอในวันนี้นะครับผม
ผมถึงงงว่าพอมาถึงช่วงนี้นะบรรยากาศเราจะเปลี่ยนมีทั้ง
บังเกอร์มีลวดหนามอะไร
บังเกอร์ ลวดหนามรูปภาพ
คือพวกเราไป3จังหวัดชายแดนกันมาสิ่งหนึ่งที่พบมาตลอดระหว่างเกี่ยวกับเรื่อง3จังหวัดคือผู้คนมักจะพูดถึงแต่เรื่องแบบความโหดร้ายความรุนแรง
ใช่
ในขณะเดียวกัน
ก็ข่าวมันมีแต่อย่างนั้นอ่ะ
ใช่แต่ว่าเราลงไปเจอความสวยงามผมกับพี่ต้นลงไปเจอสิ่งที่ดีๆมากมายเลยรู้สึกว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องคอยๆย้ำสังคมบ่อยๆว่ามันมีเรื่องที่สวยงามเรื่องที่ดีอยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่
คุณต้นเป็นผู้สื่อข่าวหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปล่าครับคือผมชอบเดินทางนะฮะแล้วก็ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเก็บไว้อะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า ฮะ
แล้วก็ภาคใต้ก็เป็นที่ที่มีโอกาสได้ลงไปเยอะโดยเฉพาะ 3จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยได้ลงไปหลายครั้งพอยิ่งไปเยอะๆเข้าเนี่ยคือเราเริ่มเห็นความเป็นจริงเยอะขึ้นนะฮะความสวยงามต่างเยอะขึ้นก็เลยกลับมาคุยกับสิงห์ว่าเฮ้ยอยากให้สิงห์ลงไปดูนะครับเพราะว่าความรู้สึกของผมเนี่ยคือสื่อนำเสนอแต่ด้านที่มันรุนแรง
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าสื่อจะทำหน้าที่ให้ครบก็อยากให้สื่อลงไปดูด้านที่มันสวยงามด้วย
ด้านอื่น ครับ
ครับผม
เอางี้ถ้าตอนนี้ท่านผู้ชมมีความรู้สึกต่อ3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ในลักษณะแบบที่เราเล่ามาแล้วโปรดรู้ว่าด้านอื่นๆผ่านรูปต่างๆของทั้งสองท่านช่วงเวลาต่อไปนี้จะทำให้ท่านได้เข้าใจความสวยงามของ3จังหวัดด้วย
ครับ มันมีอยู่จริงๆครับผม
ครับอ้าวรูปไหนก่อน
เรามี6รูปนะฮะ
ครับ
คือทุกรูปเนี่ยเป็นฝีมือพี่ต้นหมดเลยยกเว้นรูปแรกรูปแรกนี่ของผมอันนี้เป็นรูปเมืองยะลาจากมุมบนนะฮะ
ผมเพิ่งเห็นว่ามีผังเมืองที่สวยมากใช้แบบ
สวยมากครับผม
รูปนี้คุ้นๆไหมลองคิดภาพเมืองท่องเที่ยวอันดับโลกปารีสตรงกลางเป็นประตูชัย
ใช่ ใช่
แล้วรอบๆนี่ชองอลิเซ่เส้นนี้ตรงนี้เนี่ย
ผังเมืองเหมือนยุโรปเลย
ผังแบบยุโรปเลยสวยงาม
บางครั้งแบบการเห็นความสวยงามเนี่ยมันก็ต้องถอยออกมาดูนิดนึงนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นบางอย่างที่เป็นโครงสร้างโดยรวมเป็นสิ่งที่แบบว่าเฮ้ย
ครับ
เราพลาดสิ่งเหล่านี้ไปเพราะเราอยู่ใกล้ไปหรือเปล่า
ที่สิงห์พูดนะครับก็เหมือนกับเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นภาคใต้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าเรามองภาพภาพหนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งมันมีหลายสีอาจจะมีสีขาวสีดำอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่ขาวเนี่ยมันเยอะมากแต่พอเราใส่จุดดำไปปุ๊บ
แล้วเราก็ไปเพ่งแต่จุดดำ
ทุกคน ใช่ทุกคนก็จะสังเกตจะโฟกัสไปแต่ตรงนั้นน่ะทั้งๆที่จริงๆถ้าเราถอยมามองให้กว้างขึ้นเอ้ยมันพื้นที่สีขาวนะความสวยงามอะไรมันยังมีอีกเยอะ
มันชัด แต่มีจุดดำอยู่จริงๆอันนี้ไม่ปฏิเสธ
ครับ มีจริงใช่มีจริงฮะ
แต่ว่าอย่าไปดูแต่สีดำแค่นั้นเองนะฮะส่วนรูปที่เหลือเนี่ยของพี่ต้นหมดแล้วรูป
รูปที่สองเอารูปไหน
ที่ 2เนี่ยนะครับเป็นรูปแม่ค้านะครับกำลังชู2นิ้วขายไก่อยู่ที่นี่คือตลาดเทศวิวัฒน์ครับผม
เป็นตลาดที่อยู่ในอำเภอเมืองปัตตานีนะครับเป็นตลาดที่แบบคึกคักมากตอนเช้าซึ่งแบบหลายคนอาจจะไม่ทันคิดนะว่าแบบอาจจะคิดว่าโอ้โหเขาจะอยู่กันยังไง
วิถีชีวิตเขายังมีไหมเขายังมี
ใช่เขา
เขาก็ต้องอยู่
มีครับเขาต้องอยู่
และยังคึกคักด้วย
แล้วก็เนี่ยดูดิแบบยิ้มแล้วก็ชู2นิ้วอะไรเนี่ยครับก็คือมันก็มีชีวิตชีวา
ครับ
แล้วก็มีรอยยิ้มอยู่มีความสุขอยู่ไม่ใช่ว่าแบบมีแต่เหตุการณ์ร้ายๆแล้วผู้คนแบบต้องมาแอบซ่อนกันซื้อของ
หดหู่
คนเยอะมากตลาดนี้คนเยอะมากนะแต่ว่าผลกระทบของข่าวร้ายที่ออกมาเรื่อยๆนะครับ
มันไม่ใช่ขนาดนั้นใช่คนเยอะมาก
แน่นอนว่ามันก็มีเรื่องจิตใจของคนทางกรุงเทพคนเมืองอื่นๆด้วยแต่ว่าสำหรับชีวิตเขาจริงๆมันก็มีผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าอย่างตลาดเนี้ยส่วนใหญ่ซื้อกันเองขายกันเองนะ
ใช่
อืม
คือไม่มีคนนอกเข้าไปเลยเศรษฐกิจ
ผมก็ ระบบเศรษฐกิจก็จะลำบาก
ใช่ครับผม
อ้าว
รูปต่อไปฮะเป็นรูปน้องวัยรุ่น
ต่อไป ครับ
ยืนอยู่หน้ามอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นวัยรุ่นที่ค่อนข้างเป็นตัวแทนของวัยรุ่นที่นั่นคือมีอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมชัดเจน
เครื่องแต่งกายชัดเจน
นะครับผมเครื่องแต่งกายชัดเจน
อืม
มีความเคร่งในศาสนาชัดเจนแต่ว่าขณะเดียวกันไม่ละทิ้งอะไรที่เป็นสมัยใหม่ซึ่งอันนี้เป็นมิติที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นเพราะว่าเรามักจะมองว่าถ้าเคร่งก็ต้องเคร่งไปเลยใช่ไหมแต่ว่าวัยรุ่นก็คือวัยรุ่นเขาก็มีการผสมกันก้าวสู่โลกาภิวัตน์
อืม อืม
หรือที่ผมเจอที่มอปัตตานีฮะ
ครับ
ที่แบบใส่ฮิญาบผ้าคลุมผมนี่เขาเรียกฮิญาบใช่ไหมครับแล้วเขาก็จะมีแบบเป็นเข็มกลัดติดอะไรเงี้ยก็เป็นเข็มหลุยส์วิตตองอะไรเงี้ยคือแบบนิดๆหน่อยๆก็ขอหน่อยเหอะอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นแฟชั่น
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ
รูปต่อไปอันนี้เชิญคุณต้นเลยครับ
ต่อไป
รูปนี้ครับถ่ายที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเป็นรูปของผู้หญิงมุสลิมนะครับเป็นนักศึกษามุสลิมเนี่ยในความคุ้นเคยของคนทั่วไปหรือว่าคนพุทธเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเขาปกปิดเหลือเกินนะครับปกปิดจนมิดชิดมองไม่เห็นอะไรเลย
อืม อืม
แต่กับรูปนี้ที่ผมถ่ายมาผมกลับมีความรู้สึกว่าถ้ามองดูที่ตาของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเปิดมากเลยนะคือในตาเขาเนี่ยมันบอกเล่าเรื่องราวหรือบอกความรู้สึกของเขามากกว่าผู้หญิงในเมืองบางคนที่แบบแต่งตัวว่าแวมโชว์นู่นโชว์นี่ด้วยซ้ำซึ่งรูปนี้จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งเราอาจจะไม่เคยสังเกต
ครับ
คือบางครั้งมุมมองที่เรามีเนี่ยอาจจะมองว่าผู้หญิงมุสลิมไม่มีอิสรภาพ
ใช่ไหม อืม
ไม่มีเสรีภาพเพราะว่าต้องแต่งตัวอย่างนี้แต่ว่าพอลงไปดูจริงๆเราจะเห็นว่าคุณค่าที่ศาสนามีต่อชีวิตเขาเนี่ยมันก็ชัดเจนความสงบในจิตใจที่เขาได้มาแล้วก็
อืม อืม
มันแทบจะแยกไม่ออกแล้วว่าวิถีชีวิตปกติกับศาสนา
อืม
คือปกติพวกเราคนพุทธมันจะคิดว่าวัดก็ที่หนึ่งชีวิตเมืองก็อีกที่หนึ่งแต่ของเขา วัดกับเมืองเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกัน
อืม
ชีวิตศาสนากับชีวิตของคนปกติผสานเป็นเรื่องเดียวกัน
อืม
นะครับผมตั้งแต่การศึกษายันการใช้ชีวิตตั้งแต่เด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเรา เข้าใจได้ยากจากมุมมองของพวกเราแต่ว่ามันมีประโยชน์มีคุณค่าต่อคนที่นั่นจริงๆนะครับรูปต่อไปอันนี้น่าจะเป็นรูปที่ทุกคนอยากเห็นนะครับผมนะฮะคือรูปที่พระนั่งคุยกันอย่างสนิทสนมกับท่านอิหม่ามซึ่งเรื่องราวของสองท่านนี้อยู่ที่ตำบลทรายขาวจังหวัดปัตตานี
พื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าชุมชนเข้มแข็งนะครับก็คือ ชุมชนไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบกลมเกลียวรักใคร่กันดีมา400 ปีแล้วภาพที่ไปแล้วเราประทับใจมากก็คือคนมุสลิมเนี่ยอยู่ในวัดไทยทั้งที่คนละศาสนากันนะครับพุทธกับมุสลิมแต่ว่าเขาอยู่ด้วยกันได้
เออ
ถ้าไปโรงเรียนวัดที่ทรายขาวก็จะเห็นเด็กมุสลิมนั่งเรียนอยู่เวลาเขาสวดมนต์อะไรกันเด็กมุสลิมก็นั่งเฉยๆ
นะครับ
เออ
แต่ก็เรียนอยู่ในโรงเรียนวัดเป็นต้นนะก็คือความแบ่งแยกมันเกิดขึ้นจริงแต่ว่ามันไม่ใช่ทุกที่มันมีที่อย่างนี้ให้เห็นอยู่ด้วยครับผม
เออ จริงๆพอเห็นรูปนี้เรากลับรู้สึกว่าเวลาเราจะแบ่งว่าใครไม่เป็นพวกใครและใครเป็นพวกใครเนี่ย
ครับ
มนุษย์สมมุติเองหมดเลยนะ
ใช่
ใช่ไหมแต่ก่อนโลกมันก็ไม่ได้แบ่งว่าคุณคือประเทศหนึ่งผมคือประเทศหนึ่ง
ไม่มีเส้นอะไรพวกนี้เลย
ไม่มีอะไรพวกนี้แล้วพอเราเริ่ม
ครับ
เริ่มแบ่งพวกดีกว่าเว้ยเราจะได้มีคนมากกว่ามันจะได้ชนะมันหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องสมมุติแล้วก็กลายเป็นโทษ
อืม ฮะ
แล้วบางครั้ง
ผมก็เดาประโยชน์มันมีแต่โทษมันก็เยอะนะไอ้แบ่งเขาแบ่งเราเนี่ย
ใช่ คือบางครั้งมันก็มาจากความคิดคนภายนอกด้วยที่แบบว่าเอ้ยมันต้องเป็นกลุ่มนั้นแน่มันต้องเป็นกลุ่มนี้แน่
อืม อืมอืม
นะฮะ แต่ว่าจริงๆเขาคนข้างในเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นกันก็อยากให้เกิดความเข้าใจตรงนี้อยู่ด้วยนะครับผม
อืม ดีครับโอ้โหนี่รู้สึกได้ชัดเจนเลยจากภาพนี้ฮะ
ภาพสุดท้ายเคเรื่องนี้ต้องให้คุณต้นเล่าละ
ครับเป็นภาพการทำงานของอาสาสมัครทหารพรานนะครับในพื้นที่ของตันหยงลิมอซึ่งเป็นพื้นที่ที่แบบเขาเรียกว่า
สีแดง
สีแดงนะฮะ
อ่า
สีแดง
คือยังมีความรุนแรงยังมีความขัดแย้งอยู่ค่อนข้างสูง
ครับ
นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราจะพบเห็นอยู่ทั่วไปก็คือเด็กๆซึ่งผมมองว่าเด็กเนี่ยเป็นอนาคตเขาเรียกอะไรยังบริสุทธิ์อยู่ซึ่งในการทำงานของเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเราอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องของความรุนแรงเนี่ยจะเห็นว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาพยายามเข้าหากับมวลชนในทุกส่วน
ครับ
นะและภาพนี้ที่ผมถ่ายมาเนี่ยผมสื่อให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาอยู่ข้างหลังเหมือนกับเป็นลูกกรงเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นราวบ้านเนี่ยก็คือเขาก็
อ่า มันอันนี้มันเป็นตรงส่วนไหนของเป็นบ้าน
นี่เป็นชาน
เป็น
คน
บ้านใช่ครับเป็น
บ้านคนนะ
ระเบียง
บ้านคน
นั่นคือมือทหาร
บ้าน
ใช่เป็นระเบียงบ้านซึ่งเหมือนกับว่าเขาก็หยิบยื่นเอา
อ๋ออ่า
ความรู้สึกที่ดีความรัก
ครับ
ให้กับเด็ก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เอาตัวเองเข้ามาสักทั้งหมด
อ๋
ครับผม
คืออยู่แต่อีกฟากฝั่งหนึ่ง
อ ไม่ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ของเขาแต่ยื่นความรู้สึกดีให้
ใช่
คือเวลาเรามองทหารเนี่ยครับ เรามักจะมองเป็นก้อนเดียวกันใช่ไหมทหารก็คือทหารแล้วคนที่ไม่ชอบทหารในเชิงความคิดทางการเมืองอะไรก็
อืม ก็ตีเหมาเลย
ตีเหมาเลย
อืม
ซึ่งแน่นอนเราก็เข้าใจว่าทำไมบางคนไม่เห็นด้วยกับทหารความไม่เข้าใจของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ก็มีอยู่จริงๆแต่ว่าในบางพื้นที่ที่เขาอยู่กันมานานเขาเข้าใจกันเขากลายเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนมันมีภาพอย่างนี้ให้
อืม อืม
อืม
เห็นซึ่งผมว่ามันสื่ออะไรได้เยอะกำแพงนั้นมันมีรูอยู่อะฮะ
อืม ครับ
ฮะใช่อือฮึ
ให้มื อหนึ่งยื่นออกไปได้
ผมชอบวิธีเล่าเรื่องของคุณนะภาพบางภาพมันเล่าเรื่องได้มากกว่าที่เราสามคนช่วยกันพยายามบอกอีก
ฮะ ผมมีคำพูดคำหนึ่งที่ผมมักจะพูดให้หลายๆคนก็ฟังก็คือว่า
ครับ
สิ่งที่เรารับรู้เนี่ยคนเมืองอย่างเรารับรู้จากสื่อเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้เข้าใจจริงเพราะว่าเสียงปืนเสียงระเบิดมันดัง แล้วมันก็ก้องกลบรอยยิ้มกลบความสุขซึ่งมันไม่มีเสียง
อ่า
นะทั้งที่จริงๆแล้วมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่เยอะด้วย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยอยากให้รับรู้ในแง่มุมหนึ่งนะครับซึ่งมันมีความสวยงามมันเป็นจริงมันมีอยู่จริงฮะ
ครับผม
ถ้าท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่ารับรู้เพื่ออะไร รับรู้เพื่อที่ท่านจะได้มีทัศนะต่อจังหวัดต่างๆต่อเมืองต่างๆแบบที่มันควรจะเป็น
อืม
ไม่ใช่เข้าใจผิด
ครับ
ขอบคุณมากครับน้องสิงห์ครับขอบคุณน้องต้นด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็หวังว่า เวลาน้อยนิดของเราในช่วงนี้จะทำให้ท่านรู้สึกดีๆกับ3จังหวัดของเรานะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ